ที่ชอบร้องเพลงนักหนากับ golden ซึ่งมันยากมากมันสูงมากค่ะเธอ อันดับแรกอะไปเปิดคลิปนะ แล้วก็ไปที่ฟันเฟืองการตั้งค่า แล้วเราก็ไปเลือกความเร็วที่ 0.75 เปิดช้าๆนี่แหละ แล้วก็ฟังเมโลดี้ท่องให้ขึ้นใจภาษาไทยค่ะ มันจะมีสระที่กว้าง เราอาจจะต้องลักไก่ สระรูปปาก Now I believe สระ e นะ ตัว e ตัว v เป็น v ใช่ไหมคะ ไม่ต้องทำปากให้มันแบบ e อย่างเงี้ย เราต้องทำให้สระมันอยู่แคบๆ เล็กๆ ยิ่งสูงก็ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องใช้แรงเกินความจำเป็น I believe no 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 now I believe นะคะ believe ให้ออกตรงฟันหน้า ตรงเหงือกข้างหน้านะคะ We are going up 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 คำว่า up คำไทยออ่าง up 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 you know no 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 ไม่ใช่ up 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 ไม่เอา We are going up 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 หรือ up นับนับก็แล้วแต่เลย แต่ไม่ใช่ up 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 We are going up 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 it's our moment และให้ใส่จริตจักร้านให้ใส่ accent ลงไป It's our moment you know together we going ตรงนี้มันแบบปั๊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 บแล้วก็ต้องกระชับสัดส่วน You know together we going เห็นไหมว่านิวเน้น You know together we going You know together we going มันมีความสั้นยาวเห็นไหมคะ สังเกตดีๆ up up อันนี้สูงกว่าเดิม up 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 with our voices up with our voice oh oh มีความยากข้างในด้วย up with all your voices ต่อไปเป็นภาษาเกาหลี เขาอ่านว่า 영원히 깨질 수 없는 영원히 깨질 수 없는 gonna be gonna be golden I'm done hiding now I'm shining like I'm born to be I'm done hiding now I'm shining like I'm born to be. We're dreaming hard, we came so far now, believe we're going up, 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 it's our moment. You know together we're glowing, gonna be, gonna be golden. Oh, I'm done hiding now, I'm shining like I'm born to be. All our time, no fear, no lie, that's who we're born to be. ได้นะ